ต้องบอกว่าเล่นดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับสโมสร Muangthong United ตอนนี้เก็บชัยชนะติดต่อกันมา แปด นัดรวดแล้วล่ะครับ โดยเฉพาะผลงานส่วนตัวของนักเตะกิเลนผยองหลายต่อหลายคนเนี่ยก็เริ่มฉายแสงเริ่มโดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆล่ะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นแดนกลางนะฮะหมายเลข สิบแปด อย่างอาจารย์เตอร์วีระเทพป้อมพันธุ์นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าพัฒนาการของเขาเนี่ยไต่ระดับขึ้นมา แล้วก็เป็นนักเตะกำลังหลักที่เล่นดีเกือบทุกนัดให้กับสโมสรเมืองทองนะครับ ทุกครั้งของการสัมผัสบอลทุกครั้งของการจ่ายบอลแนวลึกของอาจารย์เตอร์เนี่ยได้ลุ้นทุกจังหวะนะครับ นอกจากจะเป็นมิดฟิลด์ที่สร้างสรรค์ในส่วนของเกมรุกให้กับทีมแล้วนั้น บางจังหวะเจ้าตัวก็ลงมาช่วยพิชาอุทราในเรื่องของเกมรับอีกด้วยล่ะครับ ก็เรียกว่าทำหน้าที่สลับกับพิชาได้อย่างเนียนตามากๆนะฮะ และที่สำคัญนะครับ เกมการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในเกมที่เราพบกับหนองบัวพิชยะนะครับ เตอร์ดูเหมือนจะเป็นคนคุมจังหวะเกมตลอดทั้งเกมให้กับสโมสรเมืองทอง ไม่ว่าจะเล่นบอลเร็ว เล่นบอลช้า สร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมแบบได้ลุ้นจังหวะต่อจังหวะเลยนะครับ ที่สำคัญช่วงท้ายเกม เจ้าตัวก็สามารถที่จะยิงประตูที่สอง ในฤดูกาลนี้ได้อีกด้วยล่ะครับ ต้องบอกว่าทักษะของฟุตซอลเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์ในจังหวะที่เด็ดที่ขาดจังหวะสุดท้ายที่เหมือนว่าจะเป็นการยิงที่ยากแต่จานเตอร์นะครับก็คลึงบอลมาเล่นทำให้การยิงจังหวะยากๆจังหวะนี้กลายเป็นง่ายขึ้นมาทันทีเลยละครับทำให้แอดแอบแซวเลยละครับว่าโอ้โหนึกว่าแต่ธีรศิลป์แดงดานะฮะ <laughs> เป็นมิดฟิลด์ที่ยิงได้คมยังกับกองหน้าอย่างไงอย่างนั้นเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปฟังบทสัมภาษณ์หลังเกมของอาจารย์เตอร์วีระเทพป้อมพันธุ์กันสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้มาแซวด้วยระหว่างการสัมภาษณ์ แต่จริงๆแล้วเตอร์น่ะยิงลูกที่สองนะครับ มาริโอเองก็ยังเข้าใจว่าเป็นประตูแรกอยู่นะฮะ <laughs> นี่ลูกที่สองนะครับในฤดูกาลนี้ของวีระเทพป้อมพันธุ์นะฮะ
เป็นเกมที่ค่อนข้างอึดอัดใช่ไหมช่วงแรก
ใช่ครับ เพราะว่าเขาวันนี้ก็มาดีครับหนองบัวมาแบบแพ็คแน่น แล้วก็เราก็พยายามเล่นแท็กติก ซึ่งครึ่งแรกมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราที่เราตั้งใจไว้ครับ แต่พอครึ่งหลังมาเราก็เปลี่ยนอะไรบางอย่างครับ มันก็เลยทำให้ดีขึ้น
ครับผม
First goal. Thank you. ขอบคุณครับ When?
Corner one.
Corner one two
No, corner is on goal. Congratulations, huh?
Thank you thank you
First and last one, okay?
โอเคครับประตูที่ยิงได้เนี่ยเป็นลูกที่สองนะฮะแต่พี่ดูอยู่ข้างบนอ่ะอันนี้พี่ขออ้างอิงถึงธีรศิลป์นะ
ครับ
นึกว่าแต่พี่มุ้ย
โหตอนนั้นก็ปกติแล้วไม่ค่อยขึ้นไปถึงตรงนั้นครับ
อืม
แต่ก็อยู่ดีๆมันไม่เห็นมีใครเติมก็เลยเติมไปครับแล้วก็จังหวะฟุตบอลพอดีครับ
อ่าจังหวะมันเหมือนไม่ทันแต่กลายเป็นว่าเวลามันน้อยมากแต่เตอร์คลึง
ใช่ครับ ตอนแรกก็คิดว่าประตูเขาจะออกมาครับ แล้วมันปิดมุมหมดเลยก็เลยคึงแบบนึกถึงฟุตซอลพอดีครับ
ครับตอนนี้ขึ้นระดับสามรู้สึกยังไง
ถ้าเอาท่าเรือเสมอครับ
ครับ
ก็ก็ดีใจครับ แล้วก็เหลืออีกสามนัดก็จะทำเต็มที่แล้วก็จะเอาโควต้า เอ ซี แอล ให้ได้ครับ
ครับผมพี่เอาใจช่วยนะครับแอบแอบหวังลึกๆว่าจบซีซั่นนี้จะได้เห็นเตอร์ได้ไปเจลีกนะฮะ
ครับ เพราะว่ายี่สิบเจ็ดแล้วครับ อายุเยอะแล้วครับ
โอเคครับ thank you ครับเตอร์
ครับขอบคุณมากครับ
เรามาเชียร์เรามาเชียร์และผู้ที่ทำประตูให้กับเมืองทองยูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสิบแปดวีระเทพป้อมพันธุ์